ยังได้ล่ะ
ได้พัดลมค่ะ
ได้ยัง
พัดลม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ กัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทีนัญจะ ปิยชนานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายสังฆทาน พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ สังฆทาน พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด แก่บุญชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ
ยับหัวไปอีกโยงยับหัวไปอีกหัว เอาไปนี่ เอาให้เอาอีกอันนึง
ยุบยุบระวังหลังให้เพิ่นนำนั่น
ให้เพิ่นเขานำให้เพิ่นเขานำ เอากันหลายๆคนมันจัง บ่เอาน้ำลูกเอาแล้วล่ะนี่
เพิ่นได้ยัง
เพิ่นได้แล้ว
นู่นนู่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้ว
ต่อกันเอา
ไปขยันน่ะ เอาเด้อ จ้า
ต่อเด้อ
<laughs> อาจสิผู้ใดมากวดแทนเจ้า ยายกอยายกอนี่ว่าซั่น
คนบาป คนบาปเพราะว่า
เออ ได้ไข่ลูกเคยเหรอหนึ่ง จะไปไหนต่อ
โอ้ย ฮ้อน
เที่ยวงานกาชาดศรีสะเกษจ้า ประจำปี มันโทรมา ของกินหลายๆ พี่น้อง เที่ยวงานกาชาดประจำปีจังหวัดศรีสะเกษนำกันพี่น้อง
ต่อไปนะครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์กันมานะครับ เนาะ สภากาชาดมาตักไข่ สภากาชาดของเรานะครับ ของรางวัลเราอีกเพียบนะครับ แล้วก็
อย่าได้ ดิ้นรน ร้อน รุ่งลงผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนา อย่าได้อาวรณ์ บวชเป็นพระ
ยายง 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 มาได้แล้ว เดี๋ยวไปหายายง ยายง คุณปีบวะ ยายงได้อะไรเสียงดัง ยายงได้อะไร
ได้พัดลมค่ะ พัดลม เออ ภาษาไทย
ยายงสิโชคดีบ่เด้อ
ที่จะดิ้นรน ร้อน รุ่งลงผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนา ที่ผ่านไป
รางวัลย่อย
อย่าได้อาวรณ์ ออกอีกแล้ว ออกอีกแล้ว เป็นทั้งตู้เย็นและผ้าห่ม